สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะเพื่อนมาดูว่า สำหรับเพื่อนๆที่อนุบาลต้นพันธุ์เนาะหมายถึงว่า เอามาอนุบาลในกล่องในหนึ่งกล่องนี้คือจะปลูกหลายๆต้นแล้วก็จะย้ายไปลงกล่องจริงซึ่งแตกต่างจากผมนะผมจะลงกล่องจริงเลย ทีนี้เวลาเพื่อนๆย้ายกล่องเนี่ยอยู่ๆทำไมมันตาย ซึ่งหน้าหนาวหน้าฝนมันก็ไม่เป็นไรแต่พอมาถึงหน้าร้อนทำไมมันถึงตายเดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูครับขออนุญาตสลับกล้อง
ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่น คั่วมือเลยนะครับคั่วเองแล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับรสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับเก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละ89 บาทครับค่าส่งครั้งละ30 บาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับมีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ
จะพาไปดูต้นเล็กๆเพื่อนๆหลายคนก็จะพื้นที่น้อยเนาะพอพื้นที่น้อยเราต้องอนุบาลก่อนแล้วมาลงกล่องจริงเพราะว่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่อันนี้ ก็แล้วแต่ใครสะดวกนะครับอย่างผมไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะพื้นที่ผมมีผมก็เลย ลงกล่องจริงไปเลยมันง่ายสำหรับผม แต่ทีนี้พอเพื่อนๆย้ายกล่องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือย้ายเสร็จปุ๊บอยู่ๆทำไมมันตาย ซึ่งปกติไม่เคยเป็นเลยก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับแต่ทำไมมันตาย เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียด อย่างแรกเลยก็คือ ความเข้มข้นของปุ๋ย ที่มันต่างกัน ถ้าความเข้มข้นของเพื่อนๆเนี่ยใส่ปุ๋ยมันเท่ากันแล้วทำไมมันถึงตาย ระดับน้ำครับ ทำไมฤดูอื่นไม่เห็นเป็นไรเลยครับพี่ ฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกครับแต่พอฤดูร้อนเนี่ยระดับน้ำมีผลมากครับ เราดูสังเกตยังไงคะเอาจากกล่องที่เรายกมาสมมุติว่าต้นเพื่อนไซส์นี้เนาะนี่ อันนี้น้ำจะลดไปประมาณนิดนึง ลดนิดนึง ถ้ามันลดเท่านี้ กล่องที่เราจะไปใส่ก็ให้ลดเท่ากัน เห็นไหมฮะมันจะลดประมาณ1นิ้วเนี่ย1นิ้ว 1นิ้วนิดๆเลยฮะ ก็ดูเอาครับปริมาณน้ำเนี่ยเท่านี้ แล้วกล่องที่เราจะย้ายไปเนี่ยปริมาณน้ำต้องเท่ากัน แค่นั้นเลยครับ มันอยู่แค่นี้เองแล้วก็ เลือกย้ายช่วงเย็นนะครับ เพราะว่า ถ้าย้ายช่วงเช้าต้นเขาช้ำแล้วเจอแดดเขาจะเฉามันก็จะโตช้าไปอีกนิดนึง เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าทำไมผักบางคนอายุ30วันกับของเรา30วันต่างกันมันเล็กมันใหญ่ต่างกันทำไมก็เพราะว่า รายละเอียดไงครับ ตั้งแต่ต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์อย่างผมเนี่ยเมล็ดพันธุ์ไอ้ต้นพันธุ์ผมเนี่ย ช่วงนี้ผมไม่เร่งผักนะผมเพราะผมลูกค้าผม ต้องการผัก ผมก็จะเปลี่ยนน้ำปุ๋ยทุกวัน ต้นพันธุ์ผมก็จะโตเร็ว ดังนั้นไอ้14 วันของแต่ละคนก็ต่างกันแล้ว แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆย้ายกล่อง เข้ามาชะงักอีก2 วัน 3 วันเนี่ย ผักคนอื่นไม่ชะงักเขาโตต่อไป แน่นอนครับ นับวันเหมือนกันแต่เขาโตกว่าเรา หรือเราโตกว่าเขา ความแตกต่างรายละเอียดพวกนี้นะครับ ที่มันทำให้ต่างกัน แค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้เลย ปรับใช้เอานะครับ ตรงนี้ไม่ยาก หรือแม้กระทั่งการเก็บผักในช่วงฤดูร้อน ถ้าเพื่อนๆเก็บออก สมมติว่าเก็บเลือกนี้ดีกว่านี่ต้นใหญ่2ต้นนี่ใหญ่ นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่ เราเลือกเมื่อก่อนเลือกได้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8เลือกเฉพาะต้นใหญ่ๆก่อน พอเป็นหน้าร้อน ถ้าเลือกต้นใหญ่ๆแบบนี้ แน่นอนครับ ต้นอื่นๆงอแงตามเลย ดังนั้นถ้าเป็นฤดูร้อนเลือกได้ก็คือเก็บยกลังเก็บทีละลัง ถ้าเก็บไม่หมดสมมติเหลือ2ต้น พรุ่งนี้ต้องมาจัดการ2ต้นนี้ต่อไปเลย ถ้าเลือกเก็บต้นนี้ต้นนี้ต้นนู้นอย่างเงี้ยฮะ วันหลังมาเรียบร้อยเลยนะครับ มันก็จะค่อยๆค่อยๆแสดงอาการที่เราไม่ชอบมาแน่นอน ในส่วนตรงนี้ ก็ลองไปปรับใช้เอานะครับสำหรับการย้ายต้นพันธุ์การเก็บผัก ย้ายกล่องในช่วงฤดูร้อนหลักๆมันมีแค่นี้นะครับ ก็ไปปรับใช้เอา ก็คือสรุปให้ฟังครับ ปริมาณปุ๋ยต้องเท่ากัน ระดับน้ำก็ดูครับว่าเราย้ายไปจากกล่องเดิมเนี่ยน้ำมันอยู่ประมาณไหน ไม่ใช้ย้ายจากกล่องนี้ไปแล้วกล่องนู้นก็ไปเติมเต็มเลย เรียบร้อยครับเนี่ยอย่างรากขนาดนี้เนี่ยฮะ ถ้าเราย้ายไป ถ้าระดับน้ำเต็มอย่างผมเติมเต็มปลูกเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยฮะ เรียบร้อยครับผักตายแน่นอนเราต้องให้เขามีช่องว่างนี่ระดับน้ำเหลือประมาณนี้ เขาจะได้มีช่องว่างของอากาศเขาจะได้รอดไม่งั้นตายแน่นอนครับ แล้วที่สำคัญครับหน้าร้อนอย่างนี้เพื่อนๆไม่ใช่ว่าเห็นผมสมมติว่าดูคลิปผมตอนสายๆนะโอ้ยรากพันกันติดกันสวยเลย ไปดูของเราหน่อยเปิด อย่านะครับ อย่า ไม่ต้องไปเปิดดูเขาหรอก อย่างผมเนี่ยผมเปิดดูเฉพาะผมทำคลิปแค่นั้นแหละ วันธรรมดาผมไม่ได้มาเดินเดินเดินมาอากาศร้อนโอ้วันนี้ร้อนจังเลยดูหน่อยไม่อย่างนี้อย่านะครับไม่ต้อง ปล่อยเข้าไป ไม่ต้องอยากรู้ จะดูก็คือดูช่วงเช้าๆเนี่ยก็พอแล้ว แต่ที่สำคัญไม่ต้องไปแง้มดูหรอกครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหรอก ถ้าระดับน้ำเราดีปุ๋ยเราดีแล้วก็แค่นั้นนะฮะไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก สำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับถ้ามันยากผมทำคลิปให้ดู หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาได้ หลายคนก็จะคิดว่าแน่สุดท้ายก็ขายของไม่ต้องซื้อของผมก็ได้ แต่ผมหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆคนใดที่เขายังทำอยู่แล้วเจอปัญหามันไม่จบไม่สิ้นสักที ก็ลองดูเพราะว่าผมนะผมทำมาหลายปีแล้วลูกค้าผมก็ร้านอาหารญี่ปุ่นโรงแรมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว นี่ก็เลยเอาประสบการณ์มาแชร์แต่ดูสภาพโรงเรือนผมครับเนี่ย โอ้โหสภาพนี้เนี่ยนะส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรมก็นี่เนี่ยครับ ผมไม่ได้ขายโรงเรือนผมขายผัก แค่นั้นนะครับ เปลี่ยนวิธีคิดนะครับ ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ